สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro แล้วก็เกม CABALM Mobile InfiniteCombo นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปทดสอบนะครับ ว่าจะทำคลิปลุ้นของยามเช้านะครับ แต่ว่าอันนี้คือทดสอบก่อนเป็นลุ้นของยามเย็นหลังเลิกงานนะครับ กลับมาก็มาเปิดดูว่าที่เราบอทไว้เนี่ยมันได้อะไรหรือเปล่า <laughs> มาดูที่จอแรกกันเลยนะครับ จอแรกเนี่ยจะเป็น ตัวบอททิ้งไว้ที่ดันส้มนะครับ เมื่อเช้าซื้อดันไว้ประมาณ40วันนี่แหละนะครับ ไม่แน่ใจว่า ลงไปแล้วกี่รอบจำไม่ได้ <laughs> ต้องมาเปิดดูนะครับเปิดเช็คครับ หน้าแรกมีแต่หินฟ้านะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนดันเรือไหม ดันไม่แน่ใจว่าอยู่หน้าไหนนะครับ หน้า3ไม่มีอะไรนะ มีหูแวม5กำไรเสก4นะครับ แล้วก็หน้าต่อมานะครับ ดันเหลืออยู่ประมาณ10อันนะครับแสดงว่าลงไปแล้วประมาณ30กว่ารอบนะ อันนี้ใบดูดนะครับ อันนี้ใบคิ กำไรไฟเตอร์บวก5นะครับ หัววิเลท8พวกนี้ไม่มีราคานะครับ เป็นขยะ ก็หินตามที่เห็นนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไร อันนี้กำไรเสกแอมนะครับแอม8เนาะอะไรบวก3แอม8อะไรเสกบวก5ครับ รวมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันซิว่าเราได้ กำไรเยอะไหมนะครับ หินขาว1 2 3 4 5 6นะครับ6 8 4 8หินขาวประมาณ40กว่าเม็ดนะครับ40กว่าเม็ดนะ48 49เม็ดนะครับ ตรงนี้ค่าคราฟอยู่ที่ประมาณ60เจมนั่นหมายความว่าหินขาว1เม็ด ก็คือคืนทุนนะครับ ลงไปประมาณ30กว่ารอบ อันนี้ได้หินขาวมาแล้ว16 40กว่าเม็ดแสดงว่าอันนี้อยู่เนี้ยมีกำไรแหละนะครับ มีกำไรมาหินขาว10กว่าเม็ดแล้ว นั่นหมายความว่าหินแดงทั้งหมดแล้วก็ประดับที่ได้ก็คือจะเป็นกำไรหมดเลยนะครับ ตอนนี้หินแดง ประมาณ20กว่าเม็ดนะครับ ก็คือเป็นกำไรเนาะ แล้วก็ยังไม่รวมกับ ALZ ที่ได้จบดันกำไรอีกรอบละ 200,000 นะครับ รวมกับประดับที่ยังไม่ได้คิด ก็ <laughs> ไม่ได้เยอะอะไรเพราะไม่ได้ของอะไรนะ อันนี้จอแรกจบไปนะครับ เดี๋ยวไปจอที่2แล้วกัน จอนี้เป็น ID เนี่ยวะเนี่ย <laughs> จอนี้เป็น ID หลักนะครับ เป็น ID ตัวเบลดนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยซื้อดันแมลงไว้ 40 กว่ารอบเหมือนกันนะครับ กลับมาลงหมดแล้ว 40 กว่ารอบนะครับ ไม่รู้ว่าลงไปเท่าไหร่แหละ แต่ซื้อไว้ 40 กว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นเลยกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้ เปิดมาหน้าไหนวะเนี่ย <laughs> อยู่หน้า 4 ไม่มีแหวนสักวงนะครับ ดันนี้เป็นดันที่ อ๋อ เจอแล้ววงหนึ่งนะครับ เป็นดันที่ถูกที่สุดแล้วนะ <laughs> เพราะว่าค่าคราฟนี่อยู่ที่ประมาณ 10 เจมด้วยกันนะ 10 เจม ก็คือลงมาเนี่ย เอาจริงๆคือ <laughs> ไม่ drop หินเลยก็ยังกำไร เพราะว่าเราจะได้กำไรที่ ALZ ท้ายดันรอบละ 200,000 อยู่แล้วนะครับ ได้หินได้แหวนมาแล้ววงหนึ่งแหวนแทบไม่มีราคาแล้วตอนนี้เนี่ย บายนะครับหน้านี้ไม่มี น่าจะไม่มีอะไร <laughs> มีแต่หินเลยนะครับไม่มีของแร แล้วก็หน้านี้มีแหวนอีกวงหนึ่งแล้วก็ประดับบวก7อีก2ชิ้นนะครับโอเคนะครับอันนี้40กว่ารอบนะครับรวมๆแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าเราได้กำไรเยอะแค่ไหนนะครับผมจะตีเป็นว่าทุกอย่างที่ได้คือกำไรหมดนะครับได้กำไรแหวน2วงนะครับ ตอนนี้จะวงละ 200-300 นะ <laughs> แล้วก็กำไร fighter บวก7นะครับหูแวมบวก7แล้วก็ หินขาว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับหินขาวโดยเฉลี่ยประมาณ9แถว นับเศษออกแล้วกันนะครับ9 8 72 72 เม็ดอันนี้ก็คือกำไรหมดเลยนะครับ แล้วก็หินแดงอีกเกือบ2แถวนะครับ ก็กำไรเยอะนะหินขาวเนี่ยเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าต้นทุนมันถูกมากนะครับถ้าคิดแค่ว่า เงินจบดันที่กำไรรอบละ 200,000 คือกำไรเนี่ย คือทุนเนี่ยนะครับหินทั้งหมดเนี่ยคือกำไรหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจอที่2เดี๋ยวมาลุ้นจอที่3ด้วยกันนะครับ ไม่มีอะไร <laughs> ลุ้นเกลือด้วยกัน ไม่มีอะไรให้ลุ้นนะครับจอสุดท้ายนะครับเป็นจอตัว FG อีกแล้วนะครับตัวนี้จะบอดไว้ที่ ดัน125เข็มทิศนะครับ เมื่อเช้าซื้อดันไว้น่าจะประมาณ50อันได้มั้ง 40-50 อันนะครับ ก็น่าจะลงไปเยอะแล้วแหละนะครับหน้าแรกครับ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรหินอีกแล้วนะครับ มาเปิดลุ้นหินให้ดูเหลือดันประมาณ10กว่าอันแสดงว่าลงไปประมาณ30เกือบ40รอบแล้วมั้งไม่แน่ใจนะครับ ก็เปิดมา2หน้ายังไม่มีอะไรนะ <laughs> โอเคหน้าต่อมามีรูนแล้วก็มีทหารแล้วนะครับ เขาเรียกว่าทหารได้ไหมนั่นแหละนะครับผู้ช่วยลงดันนั่นแหละนะครับไซยเซอร์ ค่อนข้างมีราคานะครับหลายร้อย gem มีรูน2อันนะครับราคาประมาณ1,000 gem นะ แล้วก็มีมือให้ลุ้น1อันนะครับปึ๊บเป็น M72 ลูของ FB ไม่มีราคานะครับ มาดูของตัวนี้นะครับต้นทุน craft ดันเนี่ยประมาณ40 gem นะครับ40 gem ต่อรอบนะครับเพราะว่าInfernal Ruby เนี่ยที่ใช้ครับ Ruby ที่ใช้ครับเนี่ยประมาณอันละ40 gem นะครับ หินฟ้าไม่นับนะครับหินอวบไม่นับหินแดง1 1 2นะครับ3 4 5หินแดงประมาณ6แถว6 8 4 8นะครับค่าหินแดงเนี่ยหินแดงประมาณ50กว่า gem เนาะ เราโดนหักภาษีไปแล้วก็เหลือประมาณ50 gem นะครับ ก็หินแดง1เม็ดถือเป็น ค่าดันละกันนะครับเพราะฉะนั้นหินแดงทั้งหมดเนี่ยผมจะตีเป็นค่าดันละกันจริงๆมันมีกำไรแล้วนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารอบหนึ่งมัน40 gem นะครับ แต่ว่า ค่าหินแดงมัน50กว่า gem แล้วอะแล้วมันได้เกินจำนวนรอบดันเราแล้วนะครับดังนั้น หินแดงเนี่ยก็ถือว่ามีกำไรนิดนึงแล้วนะครับมาดูหินขาวนะครับหินขาวทั้งหมดนี้ถือเป็นกำไรหมดเลย1 2 3 4 5 5 8 40 40กว่าเม็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นกำไรทั้งหมดเลยนะครับได้กำไรเท่าไหร่ก็ลองไปคูณดู <laughs> หินขาววันเม็ดละ60กว่า gem ได้นะครับหักภาษีแล้วก็จะเหลือ60 gem ได้โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปทดสอบ คลิปแรกนะครับเดี๋ยว น่าจะเริ่มพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับลุ้นของยามเช้าเดี๋ยวมาอัดให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ